ถ้าผมถามว่าวันนี้คือวันอะไร ทุกคนก็จะตอบว่า วันจันทร์วันที่สามสิบ แต่มันจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับ จะตอบว่าวันครบรอบ ใช่ครับ วันนี้คือวันครบรอบพี่เบลกับพี่นัทครับ เราคบกันได้หนึ่งเดือนแล้วครับ แล้วนี่ก็คือแชทที่พี่นัทส่งมาหาพี่เบลตอนตีสี่ครับ ถึงมันจะเป็นเวลาแค่หนึ่งเดือนนะครับผม แต่เราก็จะได้รู้แบบ นิสัยจริงๆของฝ่ายตรงข้าม คือเขาก็รู้ว่านิสัยผมเป็นคนใจร้อน ผมเป็นคนแบบ โกรธง่ายหายเร็ว ทุกครั้งที่ทะเลาะกัน พี่นัทจะเป็นฝ่ายยอมพี่เบลตลอด ไม่เคยขึ้นเสียงใส่พี่เบลแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยพูดกูมึง มีแต่พี่เบลพูดใส่เขา เขาพูดเพราะทุกคำเรียกพี่เบลว่าป๊า หนูขอโทษ ทุกอย่าง เขาไม่เคยชวนทะเลาะเลย ถ้าแบบ เขาไม่เหนื่อยหรืออะไร เขาก็จะแบบเงียบไปเอง ถ้าเขาแบบเหนื่อยจริงๆ หรือว่า เขาท้อแบบไม่อยากทะเลาะแล้วเขาก็จะเงียบไป แต่พออารมณ์เย็นมาเขาก็จะมาคุยกับพี่ อืม มาแบบปรึกษามาแบบ แบบแบบไหนวะ มาแบบเคลียร์กันอะให้รู้เรื่องว่าเออทำไมถึงงอนใช้ด้วยเหตุผลอะไรเงี้ย ก็จะคืนดีกัน ขอบคุณมากที่ทนนิสัยเขาได้ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย ผู้หญิง เอ้ย ผมเนี่ยเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดที่ได้เขามาเป็นแฟน และผมก็อยากจะบอกเขาว่า
ขอบคุณ นะที่เธอรักกันนางฟ้าของฉันฉันรักหมดใจ ต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยังเป็น เธอ ขอสัญญาว่านับจากนี้จะจงรักภักดีกับเธอขอบใจ เธอ ที่มารักไอ้คนอย่างฉัน